สวัสดีครับผู้รักชาติทุกท่านครับเพียงเดือนละสองร้อยบาทในการสมัครเป็นสมาชิกไทยมูฟ Exclusive Member ไม่ใช่เป็นการบริจาคครับแต่คือการร่วมกันก้าวเดินไปด้วยกันในการรักษาประเทศชาติของเรา
หัวใจสลาย ผู้เป็นแม่เหยื่อ BMW ซิ่ง เผยนาทีรู้ข่าวสลด ลั่นมีลูกสาวเพียงคนเดียว เขาคือความหวังของครอบครัว และเป็นลูกที่ดีมาโดยตลอด จากกรณีที่เกิดอุบัติเหตุสลดในพื้นที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่มีหนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบ ปี พร้อมหญิงสาวนั่งมาบนรถหรู BMW Sport ฝ่าฝนกลับมาจากเขาค้อมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งถนนนั้นมีความลื่นรถเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางชนเก๋งจนมีผู้เสียชีวิต สาม ศพ เจ็บอีกหนึ่งราย โดยผู้เสียชีวิตมีหนุ่มขับ BMW หนึ่งรายและสาวที่นั่งมาด้วยรอดชีวิต แต่บาดเจ็บสาหัส และรถเก๋งที่ถูกชนนั้นเสียชีวิตทั้งสองราย ทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวกรกฎหิรันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งสวิส และนางสาววรรณการวรรณกายนอายุ ยี่สิบเก้า ปีนั่งมาในรถด้วย ส่วนคนขับรถยนต์เก๋งสปอร์ต BMW รุ่น แซด โฟร์ คือนายสุรพักษ์ภูชัยแสง อายุ ห้าสิบ ปี ชาวกรุงเทพมหานคร และมีนางสาวเมฆสวรรค์แทนรัตน์อายุ สิบแปด ปี นั่งมาด้านข้างด้วย ขณะที่ในเวลาต่อมานายสุรพักษ์ได้เสียชีวิตเนื่องจากบาดเจ็บสาหัส ทั้งนี้ได้มีคลิปในโลกออนไลน์ออกมาเปิดเผยด้วยว่าก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง หญิงสาวที่นั่งมากับรถยนต์เก๋ง BMW ได้ใช้โทรศัพท์ของคนขับไลฟ์สดบรรยากาศเส้นทางบนเขาค้อขณะเดินทางกลับ โดยมีความยาวประมาณ ห้า นาที หลังจากนั้นก็มาประสบอุบัติเหตุจนคนขับเสียชีวิต ส่วนตนเองนั้นได้รับบาดเจ็บ และในคลิปยังมีคำพูดที่บอกด้วยว่าให้ซิ่งเลยค่ะ และรถ BMW คันดังกล่าวนั้นก็เปิดประทุนมาตลอดทางด้วย จากคำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์ ล่าสุดใน Facebook ของพี่สาวของผู้เสียชีวิตที่ใช้ชื่อว่าอรพิน วรรณกายน ซึ่งเป็นพี่สาวของนางสาววรรณการวรรณกายน หรือคุณอุ้ย ได้ออกมาชี้แจงว่าส่งข้อความกันมาเยอะมาก เรื่องทำบุญงานศพอุ้ย ขอบคุณทุกคนมาก เรื่องกำหนดการจะแจ้งอีกที ส่วนเรื่องคดีจะอัปเดตอีกทีค่ะ ทั้งนี้พี่สาวของผู้เสียชีวิตได้ตามหาคลิปจากกล้องหน้ารถ เพราะจะได้เห็นภาพจากเหตุการณ์ชัดๆ เนื่องจากมีรายงานว่ากล้องหน้ารถของ BMW แซด โฟร์ นั้นหายไป ขณะที่อีกหนึ่งผู้เสียชีวิตที่เป็นคนขับรถเก๋งนางสาวกรกฎหิรันหรือคุณโฟนทางด้านของครอบครัวนั้นได้เปิดใจถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นและเตรียมรอรับร่างกลับมาทำพิธีที่บ้านเกิดที่สมุยโดยมีรายงานว่าครอบครัวของนางสาวกรกฎหรือคุณโฟนนั้นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถหรูดังกล่าว ได้เดินทางจากบ้านพักในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปที่เกาะสมุยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อรอรับศพของนางสาวกรกฎไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนางสาวกรกฎหิรันหรือคุณโฟนส่วนทางด้านของคุณแม่ของคุณโฟนนั้นยังอยู่ในสภาพที่ช็อกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเศร้าโศกเสียใจจนญาติและเพื่อนบ้านต้องคอยปลอบใจและให้กำลังใจโดยแม่ของคุณโฟนนั้นได้บอกว่าน้องเป็นลูกสาวคนเดียวและเป็นความหวังของครอบครัวที่ผ่านมาเขาเป็นลูกที่ดีไม่เคยทำให้ครอบครัวเสียใจเลยมีงานการที่มั่นคงซึ่งครอบครัวมักจะเป็นฝ่ายเดินทางไปหาที่กรุงเทพอย่างไรก็ตามร่างของคุณโฟนจะออกจากโรงพยาบาลหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ในวันนี้โดยจะมาถึงท่าเรือเพื่อลงเรือไปยังเกาะสมุยเวลาประมาณ หกนาฬิกาในวันพรุ่งนี้ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่